สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งในช่องนกกรงหัวจุกคนเคยเซียนนะครับสำหรับ วันนี้นะครับมี น้องๆและก็มีพี่คนหนึ่งน้องประมาณ 2-3 คนถามมานานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าถามวันนี้พรุ่งนี้นะครับถามมาเป็นเดือนหลาย หลายเดือนแล้วก็มีนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดเรื่องนกด่างนกเผือกผมก็เลย ไม่คิดเอามาตอบแต่ว่า วันนี้ มันเป็นอะไรที่ ว่างผมก็เลยคิดได้ว่าผมจะมาตอบคำถามของน้องคนหนึ่ง รวมๆเลยภาพ คำถามมันจะถามในลักษณะคล้ายกันถามว่าประมาณว่า ผมซื้อนกมาตัวหนึ่งอะ นกป่า แล้วมันมีคิ้วแดงเส้นหนึ่งอะ อนาคตมันจะเป็นนกด่างนกเผือกไหม เขาถามเข้ามาใน inbox ส่วนตัวในไลน์ส่วนตัวคนหนึ่งใน inbox 2คน ผมก็ไม่ได้ตอบหรอกครับอ่านไว้อย่างนั้น วันนี้ผมก็เลยคิดได้ว่าผมจะมาตอบน้องๆกับพี่ชุดนั้นก็แล้วกันขออภัยนะครับที่ว่ามาตอบสายมาตอบช้าไปนะครับเพราะว่าต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่เคยเลี้ยงนกเผือกนกด่างผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเอาเป็น ส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมที่เคยอยากจะมีนกด่างนกเผือก นะครับผมก็เลยใช้ประสบการณ์ของผมเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับถ้ามีการพาดพิงหรือยังไงก็ต้องขอประทานอภัยกันนะครับสำหรับคนที่มี สายด่างสายเผือกนะครับ เอาเป็นว่าเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมเคยมีครั้งหนึ่งนะครับในยุคนั้น นกด่างถ้าไปสนามแข่งเนี่ยนกจะ พันกว่าตัวหรือจะ700-800ตัวนานๆถ้าเราเห็นมีนกด่างอะนกที่ขาวง่ายๆอะด่างหรือเผือกนี่แหละ ขึ้นแขวนแข่งสักตัวหนึ่งมันเป็นอะไรที่ฮือฮามากครับคือใครก็อยากจะเห็นใครก็อยากจะมีใครก็อยากจะใกล้ นกด่างไม่ใช่ว่าใกล้นี่คือไปแข่งอยากไปยืนใกล้ๆอยากดูอยากชมอยากชื่นชมบารมีเขาว่าอย่างนั้นเถอะเพราะว่า ในยุคนั้นมันไม่ใช่เหมือนปัจจุบันนะครับมันไม่ใช่ถูกเหมือนปัจจุบันแล้วเมื่อก่อนมันก็ไม่มีให้เห็นกันง่ายๆนะครับสนามหนึ่งบางทียังไม่มีสักตัวหนึ่งนกเผือกนกด่างนะครับยิ่งถ้านกด่างนกเผือกมาแล้วใส่กรงสวยๆช่างสกุลช่างดีๆสกุลดังๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่เสริมบารมีให้กับ เจ้าของนกเลยนะครับเจ้าของบ้านที่หิ้วมาถือว่าเป็นพญานกนกคู่บารมีคู่บุญก็แล้วกันนะครับว่ากันในยุคนั้นก็แล้วกัน ผมก็หนึ่ง ที่อยากจะมีนกด่าง แต่ไม่มีปัญญาไปหาซื้อแล้วครับเพราะยุคนั้นก็น่าจะตัวเป็นแสนสองแสนด่างนะครับ พอไปบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนสมาชิกหรือบ้านคนที่ต่อนกอะนกป่า ถ้าเขาบอกว่ามี คิ้วแดงสักเส้นหนึ่งสองเส้นเนี่ยโอ้โหรีบเลยครับเพื่อนๆรีบไปเลยจะทำอะไรก็รีบไปเพื่อจะไปเอาไอ้นกตัวนั้นมาให้ได้ ตัวก็อย่างถ้าธรรมดานกป่าในยุคนั้นก็แพงสุดหนึ่ง1,000นี่ก็ถือว่าแพงมากแล้วครับยกป่าต่อได้จากป่าใช่ไหมครับแพงแล้ว200 300 500ก็ถือว่าพอปานกลาง แต่ถ้า โอ้โหมันมีคิ้วแดงเส้นหนึ่งสองเส้นนี่ 1,500 2,000ไม่เกี่ยงเลยครับขอให้มันมีตำหนิมันเป็นคือมันมีแนวโน้มที่จะไปเป็นนกด่างนี่ยังไงก็ต้องซื้อมาเก็บ ผมก็หนึ่งไปซื้อมาแล้วแต่ผมไม่ได้ซื้อถูกแต่ว่าไอ้ที่ซื้อถูกก็เคยมี ไอ้พวกเล็บด่างนิดนึงตรงนั้นนิดนึงตรงพวกปีกขาวนิดนึงแตกต่างกับนกตัวอื่นบางตัวก็มี แหมเหมือนผมงอกนะครับขึ้นมาเส้นสองเส้นแหมมันเป็นอะไรที่โอ้โหอนาคตมันต้องด่างมันต้องเผือกเพื่อนๆพอเข้าใจไหมครับเพราะเราไม่มีเงินที่จะไปซื้อ อย่างนั้นเลยเราก็ต้องใช้วิธีแบบ ไต่เต้าแบบนี้เอา <laughs> ผมก็หนึ่งก็ไปซื้อมาตัวหนึ่งหลายตัวแล้วแต่เอาไอ้ตัวที่แพงก็แล้วกัน ผมไปซื้อมาจากน้องคนหนึ่ง เป็นนกแข่งด้วย แล้วคิ้วแดง3เส้นโอ้โห เป็นลูกผสมลูกผสมนี่ไม่ใช่ว่าลูกผสมด่างเลือดชิดเลือดอะไรนะครับ เป็นลูกผสมนกป่าบวกนกประหลอดเขาไอ้เขาอะ แล้วมาผสมนกหัวจุกอีกทีหนึ่งก็เลยมี คิ้วแดง3เส้น และคิดในใจว่าอีกสักปีหนึ่งถ้าขาวหมดตัวขายกำไรบานเบอร์ <laughs> ปรากฏ อยู่กับผมมา6 ปี3เส้นก็3เส้นอยู่อย่างนั้นครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีด่าง ไม่มีเพิ่มไม่มีขาว ส่วนไอ้ตัวที่ไปซื้อมาอีก ตัวนั้นซื้อไม่แพง1,000 กว่าบาทซื้อ ป่าเขาอะไรใกล้ๆตำบลที่เคยอยู่จำไม่ได้ว่าเขาเรียกเขาอะไรเขานมนางไม่ได้พูดคำหยาบนะครับเขาชายแดนมีเขาลูกหนึ่งชื่อเขานมนางนะครับไปซื้อมารู้สึกจะ1,800นะเล็บเท้าเขาอะค่อนข้างจะสีขาว2เล็บ แต่จำเล็บไม่ได้มันนานแล้ว ก็ซื้อมาเปรียวดิ้นน่าดูเลยเปรียวเลี้ยงไปปีกว่า ก็เหมือนเดิม ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า <laughs> อย่าไปซื้อเลยครับเพราะว่าซื้อแล้วมันก็ไม่ด่างไม่เผือกไม่สมใจแหละครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทุกตัวเลยครับบางตัวมันก็มี แต่ใช้เวลานานบางตัวนี่ถ้ามันจะด่างมันจะเผือก มันต้องมีแววตั้งแต่วันที่ซื้ออย่างน้อย 70% ไปแล้วนะครับที่มันจะเผือกไปถึงนี่ เอาหลักๆเลยนะครับ หลักๆที่มันจะโอกาสจะเปลี่ยนเลยด่างหรือว่าจะเผือก นะครับ อันดับแรกแหละ เพื่อนๆดูที่ขาเลยนะครับ ขานกนะครับ ขาเนี่ยตั้งแต่นิ้วเท้ายันข้อขาเนี่ยดูทั้งหมดเลย ถ้าขาเป็นสีชมพู จำให้ดีนะครับถ้าขาเป็นสีชมพู อมอะไรเขาเรียกอะไร เรียกไม่ถูกเอาว่าขามันออกจะเผือกๆอ่ะตัวมันจะดำก็ช่างขามันออกขาวๆเผือกๆและปากมันค่อนข้าง อมขาวนะครับปากมันอมขาวขาขาวตาจะเป็นสีอะไรก็ช่างขนไม่ขึ้นอย่างนั้นยังพอจะมีโอกาสกว่านะครับไอ้ขาขาวเล็บขาวปากขาวนี่ยังมีโอกาสที่จะด่างแต่จะร้อยหรือไม่ร้อยก็มาว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าถามว่ามันมีโอกาสไหมมันก็มีโอกาสจะด่างแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ด่างเพราะว่านกในป่ามันธรรมชาติมันผสมกันนะครับ มันผสมกันมันไม่ใช่ว่าลูกด่างผสมลูกด่างจะออกมาด่างนะครับไม่ต้องดูอะไรมากครับดูอย่างคนเราก็แล้วกัน พ่อดำแม่ดำลูกออกมาแทนที่จะดำกลับมีขาวอีกคนกลับดำเพราะว่ามันมียีนมี อะไรวัฒนะ มันมีการถ่ายทอดเลือดบางทีเลือดปู่ย่าตายายชวดฉลูขานเนี่ยเขามีดำมีขาวปนกันบางทีมันไปได้ยีนของตาของยายของปู่ก็เลยทำให้ลูกไม่ 100% ว่าจะต้องออกมาดำถ้าดำต่อดำก็ไม่ใช่ว่าจะออกมาดำเป๊ะนะครับบางทีอาจมีขาวอาจดีกว่าพ่ออีกอาจจะขาวกว่าพ่อนิดเพราะว่ายีนมันผสมกันเช่นเดียวกับนกอ่ะเพื่อนๆนกอ่ะเพื่อนๆไปซื้อ นกที่มันค่อนข้างมองเห็นเหมือนจะขาวๆบางทีเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงสักปีหนึ่งอ่ะมันเปลี่ยนขนได้นะครับมันเปลี่ยนกลายเป็นดำปกติก็มีถามว่า ผม รู้ได้ไงก็ผมเห็นบางคนปีกขาวโอ้โหปีกขาว2เส้น3เส้นหางออกขาวๆคิดในใจว่าบ้านเนี้ย มันต้องขาวแน่ก็เห็นเลี้ยงไปพอมันถ่ายขนมันก็ขนดำก็ขึ้นมาแทนไม่รู้ว่าเขาย้อมสีมาหรือเปล่าอันนี้เราก็ ไม่กล้าไปพาดพิงถึงเขานะครับ ไม่กล้าไปเอ่ยถึงเขาว่าเขาย้อมมาหรือเปล่าย้อมแมวขายมาหรือเปล่า แต่ถ้าว่าเพื่อนๆมีความสนใจที่อยากจะได้นกด่างนกเผือกจริงๆให้เพื่อนๆไปตามฟาร์มไปตามที่เขาเพาะเพราะว่า เขาจะรับประกันครับและอีกอย่างเขาได้คัดได้วิวัฒนาการในการเพาะพันธุ์มาเลือดนิ่งแล้วเลือดเขาร้อยแล้วคือเชื้อด่างเขากับเชื้อด่างเขาผสมกันได้ลงตัวแล้วลูกออกมา มันค่อนข้างด่างจะ 100% ครับแต่ถ้าเราไป ซื้อในป่าในสวนในไร่อะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้มันจะเป็นขาวๆเหมือนนกพิราบปนดำอย่างเงี้ยดีไม่ดี อาบน้ำถ่ายขนสักครึ่งปีค่อนปีกลับมาดำดี กลับมาดำไปอีกนะครับหรืออาจเป็นฟุกโชคดีเราถ้ามันอาบน้ำถ่ายขนใหม่กลายเป็นขาวมันก็ดีไปแต่ว่าช้างเผือกมันไม่มีบ่อยนะครับในป่า <laughs> มันไม่มีบ่อยแต่ช้างเผือกอ่ะมันอยู่ตามฟาร์มซะส่วนใหญ่ครับปัจจุบันนี้และราคาก็ไม่แพงเหมือนอดีตนะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ แล้วแต่นะครับว่ามันเป็นด่างอะไรโอวัลตินหรือว่าด่างโกโก้หรือด่างควันบุหรี่หรืออะไรถ้าเป็นตัวผู้ตัวเมียและเดี๋ยวนี้ เขามีการเช็คสายเลือดเช็คเลือดรู้ตรวจเพศตัวผู้ตัวเมีย ถ้าเมื่อก่อนก็ งำกันไปเถอะเปิดปากลิกเมื่อไหร่ก็ว่าตัวผู้อ่ะเพราะนกด่างมันเป็นนกที่ดูยากกว่านกสายธรรมชาตินิดนึงบางทีผมเห็นก็หิ้วมาผมก็ยังมองไม่ออกเป็นตัวผู้ตัวเมียวะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าคิดว่าอยากจะซื้อนกด่างอยากจะมีนกด่าง ก็ลองไปพิจารณาตามฟาร์มมีทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธมณฑลกรุงเทพ ใหญ่ฟาร์มปักตรงปักใต้มีหมดครับฟาร์มที่เขามีชื่อเสียงเขาไม่ no name เอา ขี้กระนกขี้กระทามาหลอกเราครับยังไงเลือดด่างก็มีมันต้องด่างครับและอีกอย่างเขามีใบ มีห่วงรับประกันแน่นอนเนี่ยอย่างนี้เขาไม่กล้าโกหกเราเขากลัวเสียชื่อเสียงเขานะครับยังไงก็ฝาก FC ที่ถามมานะครับว่าเรามีโอกาสจะเจอนกด่างในป่าในอะไรอย่างนี้ไหมอย่าไปคิดเลยครับว่าเราจะเจอยากครับนอกจากว่าบ้านเรา ไปอยู่ใกล้ๆไอ้ฟาร์มนกที่เขาเพาะนกด่างอะ